เปิดกราฟทั้งวันจนตาแทบแตก เทรดเดอร์หรือหมาเฝ้าหน้าจอวะ
หัวแม่งปวด ตาล้า สมองเบลอ แต่ยังคิดว่าเดี๋ยวรีบเข้าอีกไม้เผื่อฟลุก
กูถามจริง นี่มึงเทรด หรือกำลังออดิชั่นเป็นหมีแพนด้า
Market Wizard เขาบอกไว้ เทรดไม่ใช่เรื่องความถึก แต่มันคือเรื่องความชัดของสมอง
แต่มึงนี่ซัดกาแฟแก้วที่ 5 ของวันไปแล้ว
สเต็ปที่ 1 พักสายตา ไม่ใช่พักแค่ตอนเซิร์ฟ หาเว็บจุดๆ
สเต็ป 2 ขยับตูดบ้าง กูรู้ว่าเก้าอี้เกมมิ่งมันสบาย แต่ไม่ใช่โลงใส่ร่างมึง เดี๋ยวมึงได้มีหลวงตามาสวดอกุศลธรรมา
สเต็ปที่ 3 กินข้าวจริง ๆ ไม่ใช่กินข้าวไปเทรดไป
สเต็ป 4 ตัดการเทรดหลังสมองเริ่มแฮงก์ไม่ใช่รอจนพอร์ตแม่งแฮงก์ตาม
ลองคิดแบบนี้ การพักเท่ากับการปกป้องทุน เหมือนกด stop loss แต่ทำกับร่างกาย you know โอเค bro
Market Wizards บอกอีกว่า เทรดเดอร์เทพรู้ว่าตอนไหนไม่ควรเทรด
แต่มึงแม่งเลือกจะเป็นเทพสลบคาคีย์บอร์ด สเต็ป 5 ตั้งเวลาเช็คตลาด ไม่ใช่ตลาดเช็คเวลานอนมึง
สเต็ป 6 หายใจลึกๆบ้าง สมองมึงไม่ใช่ CPU Intel Gen 15 ที่ overclock ได้
สเต็ป 7 เลือกเวลาที่โฟกัสที่สุด ไม่ใช่เวลาที่เพื่อนชวนตี ROV
สเต็ป 8 จดแผนไว้ก่อนเทรด ไม่ใช่คิดสดๆ แบบพิซซ่าโฮมเมด
สเต็ป 9 ถ้าเริ่มคิดว่า เอาวะ ลองอีกไม้ ให้ปิดคอมทันที
สเต็ป 10 พักเท่ากับไม่เสียเงิน ไม่พักเท่ากับเสียทั้งเงินเสียทั้งเวลา
จำไว้นะไอ้ฝ้าย เทรดทั้งวันไม่ได้ทำให้เก่งขึ้น มันแค่ทำให้โง่ลง
สรุป อยากเป็น Market Wizard หรือ Market Zombie มึงก็เลือกเอา